สวัสดีครับเพื่อนๆ เมนูวันนี้นะครับ มา 11:47 วิ่ง อาจจะไปส่งผิดบ้านครับ แล้วก็โทรไปตามครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้มีส้มก่อน3ใบนะผลไม้เรา3ใบส้ม ผมมีส้มเยอะมากครับ ผมชอบนะ น้ำ3ขวดเหมือนเดิมนะครับ เอา เว้ย น้ำ ส่งมาทันข้าวเที่ยงพอดี <laughs> ได้มื้อเช้าเจ๊ป๋องทำข้าวให้กินแทน 3มื้อครับ โอ้ วันนี้เมนู เย็นเจี๊ยบเหมือนเดิมครับ โอ้ ถ้าเผื่อคนอื่น อาจจะมีความผิดพลาดทางหน่วยงานนะเนอะ แบบส่งผิดบ้านหรือว่าอะไร แต่ถ้าแบบว่าคนที่แบบไม่นั่นอ่ะ เขาก็คงจะน่าสงสารนะ คนที่แบบ ที่ช่วยตัวเองไม่ได้จริงๆอ่ะ ที่ไม่มีใครเราต้องอยู่อ่ะ แล้วออกไปไหนไม่ได้อ่ะ อันนี้เรายังมีคนดูไง เมนูวันนี้นะครับ ตื่นเต้นเหลือเกิน เขาเรียกว่าอะไรครับ แกงอะไรที่มันเป็นน้ำเป็นซุปซุปแล้วมีไก่อ่ะ มีข้าวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มีผัดยากิโซบะ นี่นะครับ แล้วก็ นี่ กะเพราไก่ไข่ดาว ขอบคุณครับ ตื่นเต้น สวัสดีครับ